เหรอพี่
เออไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเปิดคลิปยังไงดีแต่ส่วนใหญ่ก็พากอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เนี่ยทำส่งปีแล้วก็ย่อย่อ
เดี๋ยวนะ มา100วันในภูมิภาค Johto นะครับเริ่มกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเราไม่ความรีบ
เอะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ 0โอเควันแรก
วันแรกที่หนึ่ง
ก็เราเพิ่งเริ่มนี่หว่า starter ของผมเป็นกบของพี่อาร์มเป็นไก่ไฟ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับวันนี้ก็กลับมากับ Cobbleverse 100 วันพิชิต Johto นะครับเป็นภูมิภาคถัดไปของคันโตนะครับวันนี้ผมกับพี่อาร์มก็ได้กลับมาแก้มือกันแล้วครับหลังจากคลิปที่แล้วไปที่ผลตอบรับออกมาค่อนข้างจะไม่ดีแล้วผมก็ไม่ค่อยจะพอใจในผลงานของตัวเองเท่าไหร่ซึ่งผมได้ทำการไปแก้ไขพวกเรื่องของไมค์เรื่องของตัวเสียงแล้วก็เรื่องของวิธีการตัดต่อนะครับจะทำให้ตอนนี้ผมสามารถเปิด shader ในการอัด Minecraft ได้แล้วนะครับที่จะมีภาพสวยมากกว่าเดิมและ วันนี้ ผมก็ได้ทำการเลือกมาเป็นเจ้าเคโรมัสึนะครับส่วนพี่อาร์มก็จะเลือกมาเป็น อาจาโมนะครับเป็นโปเกมอนไก่ไฟ starter Gen 3นะครับโอเคเป้าหมายของเราใน100วันนี้ก็คือการจะพิชิตยิม ให้ได้ ทุกยิมนะครับให้จนจบและไปภูมิภาคของโฮเอ็นภาคต่อไปแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มการที่จะจับโปเกมอนตำนานนะครับเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆ โอเคครับแล้วเราไปเริ่มกันเลยและอย่าง นี่เป็น Cobbleverse เวอร์ชัน 1.7 นะครับที่เพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยดูซิว่า ระบบในตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเราไปชมกันเลยครับ แผนของผมอย่างแรกนะครับคือการเข้าไปปล้นและอาหารตามหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะใช้ชีวิตในต้นเกมที่ยังไม่มีบ้านอยู่และยังไม่มีหลักเป็นแหล่งอยู่นะครับปล้นพวกสเต็กและพวกบอลตามหมู่บ้านต้นเกมก็มีนิดหน่อยแล้วเดินตามหาพวกสิ่งปลูกสร้างไปอ๋อแล้วก็ mod นี้นะครับไม่มี mod ที่จะช่วยการขุดแร่และตัดต้นไม้นะครับต้องมานั่งขุดทีละบล็อกแล้วผมก็ได้เจอคู่หูคนแรกของผมนั่นคือดาวกะเพรานั่นเองกูจะจับมึงยังไงเนี่ย
บอลสด
ครับตอนนั้นผมก็ต้องไม่มีทางเลือกมากนอกจากใช้บอลสดจากเพราะว่าผมโยนเคโรมาสึไปก็โดนตี turn เดียวแตกเลยครับก็เลยปาบอลสดจุดสักแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ผมนั้นจับเขาติดนะครับและได้มาเป็นโปเกมอนในการแบกต้นเกมในการเก็บเวลนั่นเองนี่เป็นเจ้าตัวกะเพรานะครับแล้วฟังก์ชันเด็กอันนี้ก็คือการบินเองดูซิว่าผมจะบินได้หรือเปล่า ผัดกะเพราบินไม่ได้เหรอ ไม่บินได้นี่ว่า
บินได้ดิ
เชี่ยไอ้เหี้ยแอนิเมชันการบิน เชี่ยอย่างกับผมขี่เครื่องบินเจ็ต
จับสตาร์
เฮ้ยความ
จับสตาร์มี่แล้ว
ไอ้เชี่ยเลี้ยวยังไงอะพี่
เฮ้ยสตาร์มี่มาแล้วเย
เฮ้ยเฮ้ยจ้มจมจมจม
เฮ้ย ตอนนี้ว่ามันบอกมันขึ้นแอนิเมชันบอกเลย
พี่อาร์มช่วยด้วย พี่อาร์ม นั่นแหละครับเสียงความร่ำร้องของผมในการที่ผมนั้นบินไม่เป็นนะครับเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เข้ามาซึ่งผมพูดจริงๆแล้วว่าจริงๆอ่ะมันบินสนุกมากถ้าผมณจุดๆนั้นนะถ้าตอนนั้นผมบินเป็นนะบอกเลยว่าโคตรสนุก แต่สักพักอะขี่ไปขี่มามึนหัวผมก็เลยตัดสินใจว่าเนี่ยจอดตรงหน้าเนี่ยลงเดินดีกว่าไม่ไหว ผมก็ได้ให้พี่อาร์มลองขี่นะครับดอกกระเพราของผมในการให้พี่อาร์ม trade มานะครับอยากให้พี่อาร์มลองบินดูว่าเป็นยังไงนี่เป็นโปเกมอนลูกรักเขาเลย ดูสิครับว่าเขาจะบินออกมาเป็นแบบไหน เอ๊ะเย็ดเย็ดเรียนเสียน
กาก็ตีละกา
ไหนไหนไหนควงควงให้
ไง
เอา
นี่เห็นปะ
เอ๊ะเห็นเห็น
เอ๊ะง่ายอยู่ง่ายอยู่แต่เมาไม่น่าได้ใช้บ่อย
หลังจากที่พี่อาร์มได้ลองขี่ดาวกระเพราของผมนะครับพี่อาร์มเขาก็เกิดติดใจแต่ว่าก็มีอาการเมาแหละผมว่าเจออย่างนี้ไปก็เมาทุกคนแหละเขาจึงตั้งปณิธานว่าเขาจะออกตามหาดาวกระเพราเป็นของตัวเองนะครับตัวนี้ก็คงต้องคืนผมมา และ สักพักเขาก็บอกว่าเขาได้เจอของดีเขาแล้วดูซิว่าเขาจะเจออะไร
ไหนวะ
ไหนอะ
นี่ไงใช่ที่ผัดกะเพราเฮ้ยขอบอลหน่อย
เฮ้ยเจนี่ผัดกะเพรา
ขอบอลหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี พี่รู้ไหมผมเหลือกี่ลูก
เดี๋ยว
เหลืออยู่5 ลูกไอ้เหี้ย
นี่พี่ดี ขอหนึ่ง
ไม่บอกนิดนึงว่าฟ้าประทานมาให้เนี่ยเล่นมากัน100 วันพันปีไม่เคยเจอครับวันที่เขาอยากได้และอยากขี่ผัดกะเพราเขาก็ได้เจอจริงๆครับเป็นดอกกะเพราร่างไชนี่นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งพวกผมชอบเรียกตัวนี้ว่าผัดกะเพรานะครับไม่ใช่ดอกกะเพราถ้ายังไงมันติดเรียกผัดกะเพรามาก็ให้เพื่อนรู้ว่านี่คือดอกกะเพรานะครับ
ไปแล้วเฮีย
เนี่ย เขามาว่ะ นั่นมียูเทิร์นด้วยอ่ะพิมพ์
ผัดกะเพราเล่นเล่นเวทได้นะ
แล้วหลังจากนี้ผมก็ได้ทำการวางแผนว่าผมจะออกไปหายิมและหาหมู่บ้านที่ไว้ปักหลักตั้งหาครับข้างทางผมก็ได้เจอโปเกมอนตำนานตัวหมีสีเขียวนี้ครับเป็นโปเกมอนที่ตีค่อนข้างจะง่ายครับและผมมีผัดกะเพราในการ แบกเลเวลต้นเกมผมนะครับผมได้ทำการจัดการและออกทำการไปจับโปเกมอนตัวแรกของผมนะครับนั่นก็คือเจ้ากาเบสครับตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ในแผนการทำทีมของผมนะครับผมพอจับเสร็จแล้วก็ได้ทำการออกเดินทางไปตามหาหมู่บ้านก่อนที่จะไปสู้ยิมเพื่อทำการปักหลักครับของแล้วผมก็ได้มาเจอหมู่บ้านแล้วนะครับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะสวยนะครับมีแบบพงหุบเขาและบ้านข้างล่างมีแม่นงแม่น้ำอะไรพร้อมทุกอย่างให้ผมทำการปักหลักตั้งหาอยู่นี่และที่สำคัญแล้วมันมีร้านค้าอันใหญ่นะครับไว้สำหรับในการซื้อของต่างๆที่ไม่ใช่สำหรับการ craft และการวิวัฒนาการร่างนะครับผม โอเคหลังจากนี้จะเป็นการตามหายิมยาวๆแล้วผมจะไปตอนที่ผมเจอยิมแล้วละกันตอนนี้ผมก็ได้มาถึงยิมเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งยิมนี้ก็เป็นยิมประเภทบินนะครับตอนนี้โปเกมอนของผมนั้นมีแค่2ตัวซึ่งกะว่าต้องไปจับเพิ่มก่อนก็ได้ทำการปล้นบอลใน ยิมนิดหน่อยออกไปทำการจับโปเกมอนที่อยู่ในแผนการลงทุนของผมเจ้าสนิลเลอร์และตามหาโปเกมอนข้างทางเพื่อเอามาผ่านยิมต้นเกมก่อนนะครับเพราะว่าบอลมีน้อยต้องทำการจับโปเกมอนคิดรอบคอบหน่อยผมก็ได้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ซึ่งก็ได้เอามาผ่านยิมนะครับซึ่งผ่านมาอย่างง่ายดายเลย และมันก็ drop มาเป็นเข็มกลัดยิมและก็พวกเหรียญตาครับมีท่าให้ด้วยทุกยิมนะครับจะ drop ท่ามาให้โอเคครับการต่อสู้ของพี่อาร์มก็ได้มาเจอกบเป็นเกียร์โคกาชิระเหมือนผมเลยครับเหมือนโปเกมอน starter ผมเลยซึ่งก็ได้ชนะยิมมาอย่างง่ายดายเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปต้องไปหายิม2กันต่อตอนนี้ผมก็ได้ทำการแวะมาขุดแร่นะครับเพื่อที่จะเอาไป craft พวกบอลหรือว่าเป็นอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆของเจ้าตัวโปเกมอนนะครับเป้าหมายหลักในการ craft ก็คือการหาเจ้าตัว EXP Share เพื่อช่วยในการเก็บเลเวลและหลังจากนี้ผมก็ได้ทำการจับเจ้าตัวน้องกระป๋อมตัวนี้ครับซึ่งเรื่องวิวัฒนาการของน้องนั้นเก่งมากๆเป็นโปเกมอน fairy พืชมีท่า support ดีๆและมี ability อย่าง Prankster นะครับช่วยให้ผมกาง Tailwind ได้ง่ายดายและต่อมาผมได้ทำการจับหมีตัวนี้ครับซึ่งหมีตัวนี้เก่งในหมีตัวนี้มี ท่าในการชุบชีวิตนะครับไม่ต้องใช้ยาถือว่าไม่ผิดกฎนะครับผมใช้เป็นท่าในการชุบชีวิตนะครับ โอเคพอผมจับตัวนี้เสร็จตี้ผมก็น่าจะพร้อมสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะทำการไปสู้ยิม2กับพี่อาร์มกันเลย ตอนนี้พวกผมก็ได้มาถึงยิม2ครับตัวโปเกมอนของเขานะครับจะมีบัตเตอร์ฟรีมีสไตร์มีเฮลาคอสและตัวสุดท้ายของเขาเป็นสเปียร์นะครับเป็นยิมแมลงอย่างชัดเจนเลยนะครับผมพยายามก็ชนะมาอย่างง่ายดายเพราะว่าแมลงนี่เป็นธาตุที่ค่อนข้างจะอ่อนนะครับโอเคเตรียมไปยิม3กันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปสู้ยิมผมได้ทำการมาเก็บเลเวลเพื่อวิวัฒนาการร่างเจ้าโปเกมอน starter ของผมเกโคกาชิระให้กลายเป็นเจ้าเกโคงะนะครับเพื่อที่จะให้เป็นตัวแบกในตีเป็นในตัวยิมต่อไปนะครับและได้วิวัฒนาการร่างเจ้าตัวซิลเลอร์หรือผมชอบเรียกมันว่านายโยงนะครับเพราะว่าโมเดลเก่ามันจะโยงมากเลยตัวนี้เก่งมากนะครับถ้าโจมตี หลักของมันทำให้ศัตรูสามารถติดพิษติดชาติดหลับได้นะครับ 50% เลยตอนนี้ผมก็มาถึงยิมเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งเป็นยิมประเภท normal นะครับถามว่ายากไหมเหรอก็ดูจากภาพแล้วกันนะครับตบเรียงตัวเลยเริ่มจากมิวแทงตัวแลบลิ้นผมไม่รู้ชื่อแล้วจำไม่ได้เป็นกระต่ายธาตุ normal ต่อสู้หรือเป็น normal ธรรมดาวะเอาเป็น normal ธรรมดาแล้ว ตัวหลักของเขานะครับแล้วก็ชนะที่เรียบร้อยส่วนพี่อาร์มนั้นก็ชนะไม่ต่างกันเลยครับผมง่ายมากๆเลยและนี้ก็คงเป็นการเก็บเลเวลสักพักหนึ่งและไปทำการสู้ยิมที่4นะครับซึ่งจะเป็นยิมอะไรนั้นต้องติดตามดูต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงยิมผีที่แล้วครับซึ่งเป็นยิมต่อไปแต่ว่าผมนั้นไม่เตรียมเลเวลอะไรมาเลยก็เลยโดนเกงก้าเขาตีตายเรียงตัวเลยครับ speed เขาไวมากๆเลยครับทั้งที่ผมมีกบตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถสู้เขาได้นะครับแต่ว่าไม่วายที่จะโดนตัวอื่นตีตายต่อเดียวครับโอเคผมยังพอสู้เกงก้าได้แต่ก็โดนตัวอื่นตีพอผมกะจะใช้หมีชุบกบขึ้นมาเพื่อจะ เอามาสู้ต่อนะครับก็สุดท้ายก็โดนเขาตีตายอยู่ดีโดยชุบมาทำไมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเก็บเลเวลก่อนแล้วกัน ผมก็ได้ทำการมาเก็บเลเวลครับผมก็จะเจอกับเจ้าสมาเซนต้านะครับซึ่งผมกะว่าจะตีเอาเลเวลนะครับแต่ว่าก็โดนเขาตีสวนกลับมาตายหมดเลยก็เลยกะว่าให้พยายามคนจับนะครับผมก็ทำการมาหาหินเมกาและทำการกลับมาสู้อีกรอบหนึ่งครับซึ่งพี่อาร์มก็จับสมาเซนต้าได้โดยที่ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงเรามาดูพี่อาร์มสู้กันดีกว่าพี่อาร์มก็เปิดมาเป็นไก่ไฟนะครับซึ่งก็ใช้ท่าไฟพันตีเขาตายไปก่อนแล้วครับตัวแรกไก่เขานี่แรงจริงต่อไปก็ตีไลเมียมีเขาตายไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าสตาร์มี่นะครับซึ่งสตาร์มี่เขาสามารถชนะเกงก้าได้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมสตาร์มี่ไวขนาดนั้นแล้วต่อมาก็เป็นเจ้าโกลุกนะครับซึ่งพี่อาร์มก็ได้ใช้เจ้า Hydro Pump ใส่โกลุกไปนะครับซึ่งสตาร์มี่ไวกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากตัวสุดท้ายเขาก็เป็นต้น นักเวทด้วยนะครับก็โดนอีกาเขาจิกตายไปพี่อาร์มก็ชนะอย่างง่ายๆเลยนะครับต่อไปก็เป็นผมนะ ได้ใช้เจ้ากิกาเดนสวนมาเพื่อดูดเลือดนะครับ ซึ่งก็เสร็จตัวแรกไปต่อไปเป็นเจ้าเกงก้าครับแผนของผมคือการใช้ Tailwind เพื่อให้ speed ของผมไวกว่าเจ้าเกงก้าเขานะครับ พอ Tailwind เสร็จปุ๊บเกงก้าก็จะตี บิทนิมกอสผมกลับมาตายนะครับก็จะส่งลงมาเป็นกบเพื่อตีชนะ5คูณ2นะครับพอกบลงมาแล้วผมก็ได้ทำการใช้ Psyshock นะครับเพื่อที่ให้เกงก้าเขาตายในทีเดียวนะครับก็ไม่ผิดแผนเลยโอเคต่อไปเขาจะส่งมาเป็นเจ้าโกลุกนะครับ ซึ่งผมก็ชั่งใจอยู่ว่าผมจะตีเขาเลยดีไหมแต่ผมกะเอาชัวร์ก็เลยสลับลงมาเป็นเจ้าหมีนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการชุบเจ้า วิติมสกอตลงมาอีกรอบนะครับ แต่ว่าผมลืมไปว่าการสลับตัวนั้นผมจะเสีย turn ไป turn หนึ่งก็โดนเขาตีสวนที่จะตายเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ชุบเลยโอเคแต่สุดท้ายผมก็ส่งกลับมาเป็นกบอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะมาทำการตีชนะธาตุนะครับ ก็ใช้เป็น Shadow Sneak เพื่อการออกท่าก่อนนะครับ เป็นท่า Priority +1 ตอนแรกก็กะว่ามันน่าจะเบามากๆเลย แต่ว่าพอตีชนะธาตุก็แรงพอสมควรเลยนะครับเลยใช้ Shadow Sneak ไป ใช้ประมาณไปสัก 2-3 ที ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโกลุกเขาไม่ขยับหน้าเขาติดอะไรหรือเปล่า ตีไป3ทีก็เรียบร้อยครับ โกลุกก็โดนกบผมตีตายไป ต่อไปเขาส่งมาเป็นเจ้าแม่มดนะครับ ซึ่ง ก็ได้ใช้เป็นเจ้า Shadow Sneak ต่อนะครับ โอเค ทีเดียวก็เกินครึ่งหลอดนะ ก็ถือว่าโคตรแรงเลย ก็ตีส่วนผมมายืนไหวอยู่ ก็เลย Shadow Sneak สวนกันไปที่หนึ่งตายนะครับ ต่อไปก็เป็นเจ้ากาเบียสปิดฉากยามิรามิไปนะครับ ก็เป็นชัยชนะของผมนะครับ โอเค ต่อไปผมจะมาทำการ craft หิน Mega ให้กบดีกว่า เอา Emerald มาขายซื้อหินมืด เพราะว่าหินน้ำผมมีอยู่แล้ว แล้วก็เอามา craft นะครับ เป็น craft หิน Mega กบ แล้ว craft กำไล Mega ให้ด้วยนะครับ เพื่อใช้วิวัฒนาการล่าง แล้วผมก็ craft เสร็จเรียบร้อย ได้เวลาโชว์แล้วว่าเป็นยังไง
มาแล้ว โชว์คนดูเขาหน่อย Mega Evolution เสียงด้วย นี่มาแล้ว เป็น Ability Technician
หลังจากวิวัฒนาการร่างเสร็จผมก็ได้ทำการมาซื้อเจ้าแผ่นของ Ice Beam นะครับเพื่อให้กบได้เรียนท่า Ice Beam ครับเป็นท่าเวทเป็นธาตุน้ำแข็งด้วยทำให้ผมชนะพวกเจ้ามังกรอะไรอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ให้กบเรียนเลยเพราะว่ากบยิงเวทซะด้วยผมก็ทำการมาเก็บเลเวลกับเจ้าโปเกมอนตำนานไลโคคอยาวตัวนี้ครับเป็นตัวเก็บเลเวลของผมชั้นดีเลยผมจะเก็บเลเวลจากตัวนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับมันเกิดง่ายมากเลย ผมก็ตีมาเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ผมก็กะว่าจะไปตียิมต่อไปก็เป็นยิมต่อสู้ครับมาถึงยิมต่อสู้แล้วก็เปิดฉากกับเขาเลยตัวเลขเขาส่งมานะครับเป็นเจ้าตัวของชื่ออะไรไม่รู้ผมเรียกว่าบัวน้ำเงินอ่ะมันตัวมันสีน้ำเงินอ่ะเลยเปิดไปเป็น ท่าอะไรดีนะขอยับยั้งชั่งใจเป็น Shadow Sneak นะครับเพื่อเป็นท่า Priority +1 ผมจะได้ออกก่อนนะครับ โอเคแต่เขาก็ตีผมมาแต่ผมก็ดัน immune นะครับถือว่าผมหลบได้สวยเพราะอ๋อใช่ผมใช้เพราะว่าผมจะเปลี่ยนธาตุตัวเองเป็นธาตุผีเพราะธาตุต่อสู้มันตีผีไม่เข้า ก็เลยใช้ไซช็อคสวนกลับไปแต่ก็ลืมไปว่าการวิวัฒนาการร่างนั้นผมจะกลับไปเป็นธาตุน้ำกับความมืดเหมือนเดิมทำให้ผม น่าจะโดนเขาตีตายเถอะนี่แหละแต่ว่าผมก็ใช้ไซช็อคสวนเข้าไป โอเคแล้วเขาก็สวนมาเป็น Close Combat ใส่ผมนะครับก็ตามที่คาดเลยทีเดียวตายนะครับเพราะว่า กลายเป็นธาตุน้ำกับผีแล้วแต่ว่าก็เอาวิติมสกอตมาแก้มือนะครับ ใช้เป็นท่าของ Moonblast ยิงเขาให้ตายเลย โอเค ต่อไปเป็นเจ้าลิงผมก็ใช้วิติมสกอตของผมสู้ต่อไปด้วยท่า Moonblast นะครับ แต่ก็โดนไฮยามะเขาสวนกลับมานะครับ ก็เลยส่งลงเป็นเจ้าหมีนะครับ เพื่อใช้ทำการชุบนะครับ ชุบมาเป็นเจ้าเกกโคงะนะครับ เพื่อจะมาสู้ต่อ ส่วนหมีผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมเต็มที่ละ ก็เลยโดนไฮยามะเขาตีกลับมาตายเลยโอเคต่อมานะครับ ผมจะส่งลงมาเป็นเจ้ากบนะครับ ใช้ท่าเป็น เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนจะเป็นเจ้ากาเบียสนะครับกะว่าเขาจะตีไม่เข้า แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเขาตีผมไม่เข้านะครับโอเคก็ยังได้โอกาสสวนอยู่ใช้เป็น Shadow Claw ซึ่งผมเพิ่งเห็นว่าท่ากาเบียสมันสวยขนาดนี้เนี่ย มันแบบดูมีความเรียวอ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นเจ้ากบนะครับ ตีเจ้าบัวแดงนะครับ แล้วก็ปิดฉากเป็นเจ้าบัวน้ำเงินนะครับ ใช้ท่าวัชเคนเพื่อการออกก่อนนะครับออกแม่ชีเป็น Shadow Sneak แล้วก็ชนะมาอย่างง่ายดายเลย โอเค แล้วมาเป็นเหรียญตา ต่อไปเป็นตาพี่อาร์มนะครับ พี่อาร์มก็ ชนะมาอย่างง่ายๆเหมือนกันครับ ในเมื่อ ผมชนะง่ายๆแล้วทำไมเขาชนะไม่ง่ายเขาเป็นสุดยอดเทรนเนอร์นี่นะ โอเคนะครับ แผนต่อไปของเราก็คือมาตียิมเหล็กนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เจียมเนื้อเจียมตัวมาก็เลยโดนเขาตีตายมาก่อน กลับบ้านมาซื้อท่า Close Combat เพื่อที่จะเอาไปชนะธาตุเหล็กนะครับ ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าแต่ก็ซื้อเก็บไว้นะครับ ให้เจ้าตัวของสนิลเลอร์เรียนไป เพราะว่าเป็นธาตุต่อสู้และพิษนะครับ Close Combat เป็นท่าต่อสู้ที่แรงที่สุดและแม่นยำร้อยด้วย แต่ว่าหลังใช้จะโดนลด Defense นะครับก็ทำการมาขุดเจ้า obsidian เพื่อจะทำประตูนรกนะครับ ก็กลับมาทำที่บ้าน เพื่อที่ผมจะได้ไปตามหาโปเกมอนตัวท้ายของผมนะครับ ในการ ทำทีมนะครับ โอเค เข้าไปเลยประตูนรกของฉัน ดูว่าเราจะไปเกิด biome อะไร ซึ่ง biome ที่เราเกิดนะครับ ก็เป็น biome ปกติเลยนะครับ ซึ่งถือว่าโชคดีเลยที่ไม่ได้เกิดบน soul sand นี้ทำให้มันเดินช้านะครับ ก่อนไปผมก็ได้ทำการ save เป็นเจ้าตัว map นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าประตูนรกอยู่ตรงไหน จะเดินก็เสียเวลา ผมก็เลยเอากาเบียสบินไปเลยดีกว่า ซึ่งการบินในนรกนั่นก็เป็นเสี่ยงตายสุดเลย เพราะว่ามีลาวามันไหลลงมาจากบนเพดานนะ โอเค ผมก็ทำการลองวิชาบินตีลังกาไป ผมก็จำไม่ได้ตรงไหนมันพื้นตรงไหนมัน เพดานนะครับ ก็วนๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ทำการมาเจอกับเจ้าตัวของ วิหารซ้ายมือนะครับ นี่เป็นตัวมอนตัวสุดท้ายที่ผมเล็งไว้นะครับ เป็นตัวของ ร่างแรกของเจ้าโซเบตนะครับ ผมยังโซเบตพอมาปราสาทก็อย่าลืม loot ของนะครับ ของมีเยอะมากๆเลย มี F XP อะไรเต็มเลยนะครับ โอเค พอทำการจับเจ้ามาได้นะครับผมก็เลยยัดของเข้าไปเพื่อทำการ evolution เป็นเจ้าโซเบตนะครับ เป็นโปเกมอนไฟผีที่มีท่าประจำตัวเป็นท่า Bitter Blade นะครับ เป็นการโจมตีที่สามารถดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดครึ่งหนึ่งของ damage ที่ทำได้นะครับ น่าจะเป็น key หลักในการเอาชนะยิมธาตุเหล็กที่ผมแพ้ไปเมื่อกี้นะครับผม โอเค แล้วผมก็ทำการไปเก็บเวลหน่อยกัน เพราะเมื่อกี้เวลเจ้าตัวโซเบตผมน้อยมากก็เป็นเจ้าละโคคอยาเจ้าดีเจ้าตำของเดิมนะครับ โอเค ผมก็ทำการกลับมาเพื่อที่จะตามหาพวกแร่ทองแร่ทองอะไรอย่างนี้สักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนึงนะครับ ผมตก โอ้โห เรียบร้อยครับ ของผม จมไปกับลาวา แต่ว่าช่างมันกลับมาสู้ต่อเลยดีกว่า ในเมื่อเลเวลเราพร้อมแล้ว ถึงของไม่พร้อมแต่ใจเราพร้อมนะครับ มีโปเกมอนก็เพียงพอต่อการเอาชนะได้นะครับผม โอเค ก็จัดตรงจัดตี้สักหน่อยก่อน โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ก็เปิดมาเป็นโซเบตนะครับผม โอเคใช้ท่า Swords Dance ไปเพื่อการ buff นะครับผมโอเคแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวหลบด้วยผมก็เลยใช้ Swords Dance ไปฟรีเลยครับเป็นเพิ่มพลังโจมตี2ระดับนะครับอย่างนี้ก็หวานหมูเลยดีผมทำทางใช้ท่า Bitter Blade ที่เป็นท่าชนะทางนะครับทีเดียวก็ร่วงมาเลยนะครับโอ้โห แต่ speed โซเบตผมไวซะดีต่อไปก็เป็นเจ้าเมตากอนนะครับเจอกับเจ้าโซเบตของผม ทีเดียวไม่ตายนะครับถือว่าอึดพอสมควรเลยนะครับนี่ขนาดผม buff พลังโจมตีไปแล้วเนี่ยอุ้ยมันตีผมสวนกลับมาเกือบตายแต่ว่าไม่กลัวครับ Bitter Blade กลับไป แล้วก็เรียบร้อยครับเมตากอสเขาลงไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วผมก็ได้เลือดมาอีกนิดนึง โอเคต่อไปจะเป็นเจ้าสตีลลิกแล้วครับก็โดน Bitter Blade ของตีไปอีกทีนึงนะครับ โอ้โห เด้งเลือดมาแรงมากเลยครับทำให้ผมยืนได้อีกหลายๆ turn เลยนะผมก็ Bitter Blade กลับไปอีกทีนึงนะครับ2ทีครับ2ทีเท่านั้นครับผมสามารถเอาชนะเจ้าตัวสตีลเล็กเมตากอส ได้เลยนะครับเขาส่งกลับมาเป็นเจ้าระฆังนะเนี่ย โอเคผมก็ทำการใช้ Bitter Blade กลับไปเพื่อดึงเลือดนะครับแต่เขามี Rocky Helmet ทำให้ผมโดน damage ซ้อนกลับมาผมก็ไม่กลัวนะครับผมใช้ Bitter Blade กลับไป เพื่อทำการดูดเลือดและตีเขาให้ตายเลยนะครับถือว่าอยู่ในแผนการนะ เกียร์เขาส่งลงมาเป็นนกเหล็กนะครับผมก็เลยใช้ Bitter Blade ไปอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการยื้อ turn ไปนานๆนะครับ มันก็ไม่ตายนะครับเพราะว่ามี ability นะครับที่ทำให้โดนการตีทีเดียวแล้วไม่ตาย มันต้องการใช้ Bitter Blade ส่วนกลับไปทีนึงแต่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทำไมเขา speed ไปกว่าก็เลยตีไอ้โซเบตของกลับมาตายนะครับตีกบผมตายด้วยโอ้โหไปจริงเลยผมก็เลยเอากาเบียสมาแก้แค้นนะครับก็เรียบร้อยไปเลยชัยชนะตกมาเป็นของ Exrthdy นะครับถือว่าอยู่ในแผนการนั้นแยบยลของผมนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเป็น6ยิมนะครับมาดูเข็มกัดกันหน่อยว่ามีกี่เข็มแล้ว นี่นะครับเป็น กล่องใส่เข็มกัดนะครับสวยเลยทีเดียว โอเคครับพี่อาร์มก็ได้วิวัฒนาการร่างเจ้าตัวสะพานเหล็กของเขานะครับเพื่อที่ทำการต่อสู้กับยิมนี้นะครับของในยิมนี้มีให้วิวัฒนาการพอดี โอเคพี่อาร์มก็เปิดมาด้วยเจ้าตัวของบาชโมครับหรือเจ้าไก่ไฟนั่นเองก็ทำการส่องเขาหน่อยดิ ว่าเป็นยังไงโอเคเขาเปิดไปด้วยเป็น Flame Charge นะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่เข้าเลยนะครับขนาดเขาชนะธาตุนะเนี่ยโอ้โหโดนตีสวนกันไปทีเดียวร่วงเลยนะครับ โอเคต่อไปเขาส่งมาเป็นอีกาก็ร่วงเหมือนกันนะครับแม่ยิมนี้มันเก่งจริงครับผมถึงต้องไปจับเจ้าโซเบตมาช่วยโอ้โหบางสะพานที่เป็นวิวัฒนาการล้างมาก็ตายนะครับแต่กะเพราก็ตายนะครับเราใช้ดีที่เขาภูมิใจ อามี่ก็ตายนะครับเขามีธาตุแบบพร้อมมากเลยแบบพร้อมทุกธาตุเลยทำให้พี่อาร์มนั้นยังไม่สามารถชนะยิมนี้ได้หรือเปล่าตัวสุดท้ายของเขาก็ดันเป็นตัวที่ยังวิวัฒนาการร่างไม่เสร็จซะด้วยสิอย่างนี้ก็ไม่ต้องสืบว่าจะตายไม่ตายก็เรียบร้อยครับโดนไฟฟ้าช็อตเข้าไปนะครับร่วงอยู่นะครับ จบแล้วสินะ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ50วันแรกนะครับซึ่งผมขอโทษนะครับผมตัดคลิปไม่ทันจริงก็เลยตัดมาแค่50วันแรกก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากดูต่อก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้100 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับโอเครอติดตาม50วันหลังของพวกผมเลยนะครับ สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับผม